เออเรา ไม่ค่อยมีข้อมูลการฉีดวัคซีน ที่เป็นวัคซีนใช้เทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สักเท่าไหร่เพราะว่าเราเพิ่งจะฉีด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากจะให้เราดูอย่างนี้ว่า ของที่เรามีอยู่ นะของที่เรามีอยู่เนี่ย
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าขณะนี้เนี่ยถ้าพูดถึงวัคซีนหลักของเราเนี่ย ก็จะมีสามยี่ห้อ อันแรกก็คือซีโนแวค อันที่สองก็คือแอสตราเซเนกา อันที่สามก็คือซีโนฟาร์มนะ
ค่ะ
ซีโนฟาร์มเนี่ยนำเข้ามาแล้วจนถึงจนถึงเดือนสิงหาเนี่ย ประมาณห้าล้านโดส แล้วก็ฉีดไปแล้วประมาณสามล้านกว่าโดส
ค่ะ
แล้วก็จะมีการนำเข้าส่วนที่เหลืออีกประมาณห้าล้านโดสก็เท่ากับปีนี้ซีโนฟาร์มเนี่ยจะประมาณสิบล้านโดสแต่การบริหารจัดการเนี่ยแยกออกไปจากปกติ
อันนั้นคือทางหนึ่ง
ประเด็น ประเด็นก็คืออ่ะอีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่เป็นซีโนแวคอันนี้กับแอสตราเซเนกาที่เป็นตัวหลักเนี่ย
ค่ะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขทางกรมควบคุมโรคเขาจะเป็นคนดูแล เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะดูข้อมูล แล้วก็จะได้เข้าใจว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปในระหว่างที่ยังไม่มี วัคซีนที่ใช้เทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ คือไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเนี่ย
ค่ะ
ก็คืออย่างน้อยๆก็ต้องเดือนสิงหาบวกกันยาและอาจจะลามไปจนถึงเดือนตุลาเนี่ย ในสามเดือนนี้เนี่ยมันก็จะมีการฉีดวัคซีน หลากหลาย
ค่ะ
สรุปมันจะมีการฉีดวัคซีนหลักๆเนี่ย ซีโนแวคเข็มหนึ่ง ซีโนแวคเข็มสอง ซีโนฟาร์มเข็มหนึ่ง ซีโนฟาร์มเข็มสอง แอสตราเซเนกาเข็มหนึ่ง
ค่ะ
แอสตราเซเนกาเข็มสองนะ ส่วนของซีโนฟาร์มเนี่ยเนื่องจากว่า มันไม่ได้มีการทำข้อมูลในเรื่องการฉีดไข้เพราะว่าทางกรมควบคุมโรคเขาไม่ได้ดูตรงนี้เราก็คิดว่าซีโนฟาร์มสองโดสหรือว่าสองเข็มก็ว่าไปตามนั้นส่วนจะมี booster ในอนาคตหรือเปล่าอันนั้นเป็นกรณีซีโนฟาร์ม
แต่ว่าตอนนี้ที่เราจะขอดู
แต่สำหรับแต่สำหรับที่เราดูดูคู่กันก็คือซีโนแวคกับแอสตราเซเนกา
ค่ะ
มีการทำวิจัยอันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจ
ซึ่งการทำวิจัยนี้เนี่ยนะคะมาจากกลุ่มตัวอย่างแต่เพื่อให้เห็นภาพรวมมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยสงสัยค่ะว่าทำไมเราต้องสั่งซื้อซีโนแวคเพิ่มรวมถึงที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะคะถ้าภาพรวมทั้งในประเทศเนี่ยเราฉีดซีโนแวคไปทั้งหมดกี่คนกี่โดสด้วยกันเราฉีดแอสตราไปกี่คนกี่โดสด้วยกันนุ่นดูเฉพาะเข็มแรกอย่างเดียวนะคะอาจารย์คะข้อมูลเนี่ยสำหรับภาพรวมนะอาจารย์นะ
ครับ ครับ
ซีโนแวคที่ฉีดเป็นเข็มแรกเนี่ยค่ะทั้งหมด เจ็ดล้านเก้าแสนสี่ หมื่นเก้าพัน กว่ารายอันนี้คือซีโนแวค
โอเค ครับ
ส่วนแอสตราที่ฉีดให้สำหรับเข็มแรกภาพรวมสำหรับในไทย แปดล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายค่ะ
โอเค
แต่ที่อาจารย์กำลังจะอธิบายนี้เป็นการศึกษาที่เขาดูประสิทธิภาพประสิทธิผลของการฉีดซีโนแวคไปแล้ว คุณเป็นยังไง ฉีดซีโนแวคผสมแอสตราหรือแม้กระทั่งเป็นแอสตราอย่างเดียว ประสิทธิภาพเป็นยังไงจากกลุ่มตัวอย่างค่ะอาจารย์คะ
ครับโอเคก็ก็คืออันนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมย้อนกลับไปตอนแรกที่คุยให้ฟังว่า เราใช้ข้อมูลของคนอื่นในการประเมินสถานการณ์ ความเหมาะสมประสิทธิภาพประสิทธิผลของการใช้วัคซีน แต่ว่าตอนนี้เรามีข้อมูลของเราเอง จากการที่เราฉีดวัคซีนไปจำนวนที่คุณพูดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าพูดถึงรวมๆสองยี่ห้อก็ประมาณสักสิบหกล้านโดสที่ฉีดไปแล้วเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันก็มีการทำวิจัยศึกษา เพิ่มเติมซอก แทรกเข้าไป
เขาก็ใช้ข้อมูลของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยแหละเข้ามา
โอเคก็มาดูคราวนี้ความน่าสนใจของการทำข้อมูลล่าสุดเนี่ยเป็นการศึกษาเมื่อฉีดไปแล้วเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน สักเท่าไหร่
ค่ะ
เอ่อเขาก็ใช้อาสาสมัครที่เป็นคนไทยที่ฉีดสามกลุ่มแยกดูระยะเวลาตั้งแต่สองสัปดาห์จนถึงประมาณสัก สามเดือนอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
ก็ดูมันเป็นข้อมูลทางเทคนิคแต่ว่าที่ที่พยายามจะชี้ให้ดูก็คือว่า ถ้าฉีด โคโรนาแว็กซ์นะเดี๋ยวก็ขึ้นไอ้ไอ้กราฟิกให้ดู
เนี่ยค่ะนี่ค่ะ ตามหน้าจอเลยค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือซีโนแวค
อืม
ฉีดซีโนแวคสองเข็ม
ค่ะ
กลุ่มตัวอย่างเจ็ดสิบสามคนเนี่ย
เจ็ดสิบเก้าป่ะคะอาจารย์
ภูมิที่ขึ้นเออเจ็ดสิบเก้าคุณภูมิที่ขึ้นเนี่ยเฉลี่ยประมาณพันหนึ่ง
ค่ะ
มีตั้งแต่แปดร้อยจนถึง หนึ่งพันสองร้อย อันที่สองไปดูคนฉีดแอสตราเซเนกา เอ แซด ดี หนึ่งสองสองสองเนี่ยใช้กลุ่มตัวอย่างเนี่ยแปดสิบคน
ค่ะ
ภูมิขึ้นเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย เฉลี่ยแต่ว่าก็มีตั้งแต่เก้าร้อยกว่าจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ความน่าสนใจอยู่อันสุดท้าย คือฉีด ซีโนแวคเข็มแรก แล้วก็ตามด้วยการฉีดแอสตราเซเนกาเข็มสอง
อันตรงที่สามอะค่ะคุณผู้ชม
อันที่สามเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดคนที่เป็นกลุ่มตัวอย่างเนี่ยภูมิขึ้นถึง สามพันเก้าร้อยหกสิบสอง ต่ำสุดเนี่ย สามพันสามร้อย สูงสุดเนี่ย สี่พันเจ็ดร้อย
แสดงว่าสูตรที่สามนี่ภูมิขึ้นเยอะมาก
สูตรที่สามเนี่ยจะมากกว่าสูตรหนึ่งและสูตรสองเนี่ยประมาณสามเท่าจนถึงสี่เท่า
โอ
อ่า
้
อันนี้คือตัวเลขทางด้านคลินิกที่เขาตรวจมาอันนี้รายละเอียดก็ไปให้ทางคุณหมอเขาอธิบายนะแต่แต่ผมจะชี้ว่า
ค่ะ ค่ะ
สูตรเนี้ย จะเป็นสูตรที่ใช้ค่อนข้างจะเรียกว่าอย่างน้อยๆในช่วง สองสาม เดือนที่กำลังดำเนินการฉีดวัคซีนตอนนี้ ก็จะใช้แนวนี้
ค่ะ
คือถ้าไกลฉีดซิโนแวคไปแล้ว แล้วในจังหวะนั้นมีแอสตราเซเนกา available ผมว่าเขาคง recommend ให้ฉีดซิโนแวคบวกแอสตราเซเนกาเพราะจะได้ผลในเชิงภูมิขึ้นที่จะป้องกันการติดเชื้อเนี่ยได้มากกว่า
ค่ะ ค่ะ
ส่วนถ้าเกิดว่าคนฉีดซิโนแวคไปแล้ว แล้วมันไม่มีแอสตราเซเนกาเขาก็คงจะต้องฉีดซิโนแวคซ้ำ
อืม
ส่วนคนที่ฉีดแอสตราเซเนกาไปแล้ว เท่าที่ดูเนี่ยจะไม่มีการย้อนกลับมาฉีดซิโนแวค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นแอสตราบวกแอสตราอย่างผมเนี่ยผมฉีดแอสตราเข็มแรก เมื่อช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนาตามนัดหมายที่มีกับหมอพร้อมก็น่าจะฉีดแอสตราเซเนกาเข็มสอง
ค่ะ
ในช่วงประมาณต้นเดือนกันยาและผมคิดว่าคนที่ฉีดแอสตราเซเนกาตั้งแต่ต้นขณะนี้ก็คงจะเริ่มทยอยตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาเนี่ยคงจะเป็นแอสตราเซเนกาซ้ำ
ค่ะ